ครับก็ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อกันนะครับ จาก เข้าไปรับของนะครับจรัญสิบสอง ตอนนี้ก็ออกมาที่ ถนนจรัญแล้วนะครับ ก็จะมาเลี้ยวเข้า แยกนะครับพาณิชยการธนบุรี หรือว่าจรัญซอยสิบสามนะครับ ก็ไปที่บางแวกนะครับถนนเส้นนี้ก็ไป
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนพาณิชยการธนบุรี อีก สอง กิโลเมตร
ไป ที่ ไปตัดกับถนนราชพฤกษ์ พุทธมณฑลสายหนึ่งแล้วก็การ กาญจนาภิเษก พุทธมณฑลสายสองสายสามนะ ถ้าวิ่งกันยาวๆนะครับ ถนนเส้นนี้ถนนบางแวกเส้นนี้นะไปถึงสายสี่เลยนะ แต่เป็นถนนแคบนะครับจะว่าเป็นถนนก็ได้จะว่าเป็นซอยก็ได้นะ ก็มีแค่สองเลนนะครับ ก็วิ่งสวนกัน ตอนนี้เขาใช้ชื่อว่าซอยพนิชยการนะครับ ยังไม่ถึงบางแวกนะมันจะมีช่วงที่เป็นถนนบางแวกอยู่ แต่ก็ต่อกันนี่แหละต่อกันไป ก็เคยรีวิวให้ดู อ่า น่าจะครั้งหนึ่งหรือสองครั้งแล้วนะครับสำหรับ ถนนเส้นนี้นะถนนบางแวกนะครับ จากจรัญ จาก จากกาญจนาภิเษกนะครับมาที่ พุทธมณฑลสายหนึ่งหรือว่า ราชพฤกษ์อะไรพวกนี้นะ อาจจะยังไม่ถึงจรัญนะ ที่เคยถ่ายไว้นะครับ ลูกค้าเป็นคนต่างชาตินะครับที่เข้าไปรับงานมา อ๋อเขาจะเลี้ยวเหรอหรือยังไง อ๋อน่าจะเลี้ยวเข้าซอยนี้นะ ตีวงซะใหญ่ กว้างนะ ซอยมันเล็กนะครับ พนิชยการธนบุรีสิบเอ็ด ก็จะมีสอนอบางเสาธงนะครับอยู่ในซอยนี้นะ รับไปส่งที่บางจากนะครับบางจากภาษีเจริญ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นเลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจรที่สอง
ข้ามคลองไปไม่ไกลนี่เองก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะไม่น่าจะถึง น่าจะไปถึงราชพฤกษ์นี่แหละไปออกราชพฤกษ์แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปที่คอนโดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ลูกค้าต่างชาตินะครับ เขาพูดไทยได้นะครับ ส่วนมาก ฝรั่งต่างชาตินี่เขา มาอยู่ไทยนี่เขาก็ต้องพูดไทยนะมาเที่ยวไทยเขาต้องหัดพูดไทยก่อน นี่ครับแยกบางเสาธง คนไทยนี่พูดอังกฤษ ไม่ค่อยเก่งนะครับ คนที่เก่งก็มีนะแต่ก็มีไม่มากนะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยพูดกันนะครับภาษาอังกฤษ พูดแต่ภาษาไทยภาษาของเราเองนะครับเพราะว่า ไทยไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของชาติใดนะครับ มีภาษาเป็นของตัวเอง เขมรลาวพม่า พวกนี้เขาพูดไทยได้หมดเลย <laughs> มาเล นะ เวียดนามพวกนี้ก็พูดไทยได้นะเขาเขาเรียนภาษาไทยเลย คนไทยที่พูดภาษาเขานี่ก็มีน้อยนะครับ คนไทยที่พูดเขมรนี่ก็มีน้อยนะ ถ้าจะพูดเยอะก็คือแถวสุรินทร์บุรีรัมย์นะ แต่ก็เป็นคำเขาพูด ภาษาเขมรอยู่แต่แต่เขาบอกว่าไม่เหมือนกันนะ เขมร เขาเรียกว่าคนไทยที่พูด ทาง บุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยเขาก็พูดเขมรกันอยู่ แต่เขาบอกว่าเขมรคนละอันนะฟังกันไม่รู้เรื่องเขามี แต่ลาวกับไทยเนี่ยฟังกันรู้เรื่องนะครับ คนลาวนี่เดี๋ยวนี้ก็ ห้าขวบนี่ก็พูดไทยได้แล้วนะ เพราะว่าดูทีวีดูสื่อไทยนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก สามร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
ก็เข้าถนนบางแวกแล้วนะครับนี่เข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะซอยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วนะ
อีก สองร้อย เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร อีก หนึ่งร้อย เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
ถนนราชพฤกษ์นะครับข้างหน้านี้เราก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปทางเพชรเกษม ก็อีกสี่นาทีนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกห้าร้อยเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้าย
หนึ่งกิโลกว่าๆก็ถึงละ ตอนนี้ก็อยู่ราชพฤกษ์นะครับราชพฤกษ์ ขาเข้านะ ทางคู่ขนานนะครับมาจากถนนบางแวก
เมื่อถึงทางแยกแรกขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นอีกเจ็ดสิบเมตรให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายจากนั้นอีกสี่สิบเมตรเลี้ยวซ้าย
เออบาน สาทร
อีกยี่สิบเมตรเลี้ยวซ้าย
แกไปส่งของครับ บ้านเลขที่เก้าสิบสองเนาะ
ตรงไปเรื่อยๆอีกสี่ร้อยเมตรจากนั้นเข้าสู่วงเวียนแล้วใช้ทางออกที่สอง
นี่หมู่บ้านนี้ไม่แลกบัตรนะ <laughs> โอ้ตั้งแต่เข้าหมู่บ้านใหญ่ๆหรูๆมานี่ มีที่เดียวนะที่ไม่แลกบัตรนะ เข้าง่าย ให้ผ่านเลย ถ้าเป็นหมู่บ้านอื่นนี่โอ้โหกว่าเราจะเข้าไปได้ต้องแลกบัตรต้อง ให้ ต้องให้เจ้าของบ้านเซ็นให้ด้วยว่า รับของจริงไปจริงนะ บางหมู่บ้านนี่ให้ยามขี่มอไซค์ตามเราไปด้วยก็มีนะ โอ้ร่มรื่นดีจังเลยนะครับ หมู่บ้านคนมีกระตังเนี่ย <laughs> ชาตินี้เราคงจะไม่มีโอกาสได้มาอยู่นะบ้านแบบนี้นะ บ้านคนรวย
อีกแปดสิบเมตรเข้าสู่วงเวียนแล้วใช้ทางออกที่สอง
นี่ มีฝรั่งด้วยเนี่ย
เมตรเลี้ยวขวา
บ้านเลขที่เก้าสิบสอง หลังไหนเอ่ยเก้าสิบสอง เก้าสิบสองหลังไหน
ถึงจุดหมายแล้ว
เก้าสิบสาม เดี๋ยวนะ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบสอง เป็นบ้าน ทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมไม่รู้นะสามชั้น โอ้โหหลังใหญ่น่าดูเลยนะครับ ทางออกถนนราชพฤกษ์ เงียบสงบโอ้ยกว้างนะเข้าไปข้างในโน่นนะ บางบ้านก็ไม่มีคนอยู่ก็มีนะ อ่านี่ หมู่บ้านพวกนี้มันก็ต้องมีค่ายามค่าส่วนกลางนะครับ ไม่มีตังค์เยอะนี่อยู่ไม่ได้นะ มนุษย์เงินเดือนอย่างเรานี่ หาเช้ากินค่ำนี่อยู่ไม่ได้ อ่ะออกมาแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่นะ ร่มรื่นดีจังเลยครับ นี่คือ หมู่บ้านนะครับเออร์บาน ราชพฤกษ์สาทร รู้ว่าอ่านว่าเออร์บานหรือเปล่านะ หมู่บ้านคนรวยนะครับหมู่บ้านจัดสรรในเขตกรุงเทพมหานคร ก็จะมาออกถนนราชพฤกษ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ